รุกกี้เสี่ยงทาย ดารินบินเดอร์นะครับ ดาวบิดจากคลาสโมโตทรีนะครับ ที่กำลังจะขึ้นมาวาดลวดลายในชั้นพรีเมียร์คลาสกับซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เกิดดราม่าขึ้นซะแล้วนะครับ หลังจากที่ดารินบินเดอร์นะครับ ไปเสียบเข้ากับเดนิสฟอร์เกียนะครับ ดาวบิดจากลีโอพาร์ดเรซซิ่งนะครับ ซึ่งทำให้เดนิสฟอร์เกียนั้นพลาดล้มนะครับ และทำให้เปโดรคอสตานะครับผู้นำในตารางคะแนนสะสมในชั้นโมโตทรีนะครับเป็นแชมป์โลกทันทีนะครับ และดราม่านี้มันไม่จบแค่นั้นนะครับ เมื่อในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นะครับหรือว่าปีหน้านั้นนะครับดาเรนบินเดอร์นั้นจะขึ้นมาวาดลวดลายนะครับบนชั้นพรีเมียร์คลาสนะครับหรือว่าชั้นโมโต จี พี นะครับและผมก็ต้องเรียนเพื่อนๆว่ากับการแข่งขันในซีซั่นหน้านะครับของดาเรนบินเดอร์ด้วยการควบรถที่มีแรงอันมหาศาลครับหรือว่าขุมพลังที่มันมหาศาลนี่นะครับจากลายเส้นการขับขี่ของดาเรนบินเดอร์นะครับทำให้รุ่นพี่ในชั้นพรีเมียร์คลาสครับก็มีหนาวหนาวร้อนๆอยู่เช่นกันนะครับโดยคนแรกนั้นที่ออกมาสกัดความห้าวของดาเรนบินเดอร์นั่นก็คืออเล็กเชสปาการโรนะครับดาวบิดในซุ้มเอพริเลียนะครับก็ออกมาให้ความเห็นเอาไว้ว่าสิ่งที่ดาเรนบินเดอร์ทำนะครับมันน่าเหลือเชื่อมากๆ มีนักแข่งมากมายนะครับที่ขับรถหรือว่าแข่งขันรถด้วยความดุดันนะครับที่สามารถปรับปรุงตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเฟนาตินะครับหรือว่าโยฮันซาโกเชสปาการโรนะครับบอกว่าโจฮันซาโกนะครับหลังเกิดอุบัติเหตุที่ออสเตรียนะครับตอนนี้นั้นโจฮันซาโกก็สามารถปรับปรุงตัวเองได้นะครับไม่ทำอะไรที่มันร้ายแรงหรือว่าประมาทแล้วนะครับในการขับขี่ของโจฮันซาโกนั้นนะครับอเล็กเชสปาการโรบอกว่าเขาก็ยังคงความดุดันเอาไว้ได้อเล็กเชสปาการโรบอกว่ารถที่ใช้ทำการแข่งขันในคลาสของ MotoGP นั้นมันขับขี่ยากมากกว่ารถในคลาสของ โมโต ทรี แต่ณตอนนี้นั้นนะครับต้องยอมรับว่ารถนั้นมีศักยภาพใกล้เคียงกันและนักแข่งก็สามารถต่อสู้หรือว่าแข่งขันกันในรูปแบบที่มันสูสีมากกว่าแต่ก่อนอเล็กเชสปาการโรออกความคิดเห็นนะครับว่าการแข่งขันในคลาสของ MotoGP นี้นะครับมันควรได้รับความคุ้มครองแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่เพียงแค่คนที่เขียนกฎเท่านั้นนะครับแต่ว่านักแข่งทุกคนนะครับควรจะเริ่มคิดกันได้แล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับกับการแข่งขันที่ให้มันปลอดภัยนะครับส่วนนักแข่งนะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนั่นก็คืออีเนียบัสตินินี่นะครับเขาบอกไว้ว่าตัวอีนี่เองนะครับคิดว่าการชนของดาเรนบินเดอร์นะครับมันเป็นความผิดพลาดที่โง่เอามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปชนเอากับนักแข่งที่กำลังต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์โลกกันอยู่นะครับณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับว่าสำหรับรุกกี้คนนี้นะครับกับการขึ้นมาขี่ในคลาสของ MotoGP แล้วจะมาทิ่มใครบ้างนะครับก็ต้องเสี่ยงทายกันเอาเองนะครับ บาสเตียนินี่นะครับยังบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบินเดอร์ก็ต้องการที่จะเอาชนะทั้งสองคนนั้นอยู่แล้วนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับกับรายการ MotoGP สิ่งที่บาสเตียนินี่กลัวนั้นก็คือปีหน้านะครับเดเรนบินเดอร์นั้นก็จะขึ้นมาทำการแข่งขันนะครับในชั้นพรีเมียร์คลาสมาทำการแข่งขันกับพวกเขานะครับก็คือมาทำการแข่งขันกับอิเน่บาสเตียนินี่แล้วก็อเล็กเชสปาการโรนะครับอเล็กเชสปาการโรนะครับต้องบอกว่าเป็นนักแข่งหนึ่งคนเลยนะครับที่ออกมาพูดประจำเลยนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยในการแข่งขันในรายการ MotoGP ผมว่าถ้าแกเกษียณไปแล้วแกน่าจะมาเป็น race director นะครับดูไปแล้ว ซึ่งที่แกออกมาพูดนั้นมันก็เป็นความปลอดภัยนะครับของการแข่งขันในรายการ MotoGP มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอาจจะมาบ่นนะครับตามภาษาคนที่มองว่ามันไม่ดีนะครับมันไม่ safe ก็มีเพียงนักแข่งสองท่านนี้นะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยความหรือว่าความประมาทนะครับของเดเรนบินเดอร์ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ